แบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดสอง แผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนห้าหน่วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง พ่อค้าบันทึกจำนวนกระถางไม้ดอกที่ขายได้ในวันหยุดนะคะ ตามรูปนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูที่คำถามนะคะ ข้อที่หนึ่ง พ่อค้าบันทึกไม้ดอกที่ขายในวันหยุดทั้งหมดกี่ชนิดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ชนิดนะคะ ได้แก่ ดาวเรืองนะคะ มะลินะคะ กุหลาบ ชบา แล้วก็พุดนะคะ ต่อไปรูปหนึ่งรูปแทนจำนวนกระถางไม้ดอก ห้ากระถางนะคะ ต่อไปข้อที่สาม พ่อค้าขายได้มากเป็นอันดับที่สอง ขายได้กี่กระถางนะคะ เรามาดูรูปกันนะคะ อันดับที่สองก็จะเป็นดาวเรืองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สี่ ห้า ยี่สิบ นะคะ เพราะนั้นคำตอบเป็นดาวเรือง ขายได้ ยี่สิบ กระถางนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ พ่อค้าขายได้ สิบห้า กระถาง เรามาดูกันนะคะ ก็จะเป็นชบานะคะ สิบห้า กระถาง ชบานะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ไม้ดอกที่พ่อค้าขายได้น้อยกว่า ยี่สิบ กระถางในวันหยุดนี้ได้แก่อะไรนะคะ น้อยกว่า ยี่สิบ กระถางก็จะเป็นพุดชบาแล้วก็มะลินะคะ อ่า เราก็จะได้พุดชบาแล้วก็มะลินะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ พ่อค้าขายดาวเรืองกับพุดรวมกันได้กี่กระถางนะคะ ดาวเรือง ดาวเรืองเป็น ยี่สิบ นะคะ พุดจะเป็น สิบ นะคะ รวมกันก็จะเป็น สามสิบ นะคะ ต่อไปในวันหยุดนี้พ่อค้าขายไม้ดอกทั้งห้าชนิดได้ทั้งหมดกี่กระถางนะคะ ตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก คูณ ห้า นะคะ หก ห้า สามสิบ ใส่ศูนย์ ทด ทดสามนะคะ สาม บวกหนึ่งก็เป็น ห้า หนึ่ง เป็นห้า บวกตัวทดอีกสามก็เป็น แปด นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น แปดสิบ นะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ลุงอ้นสำรวจจำนวนต้นไม้ที่ปลูกในสวนทั้งหมดได้ข้อมูลดังนี้นะคะ กำหนดให้ภาพต้นไม้เนี่ยนะคะ แทนจำนวนต้นไม้ห้าต้นนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไรนะคะ ก็จะแสดงจำนวนต้นไม้ในสวนลุงอ้นนะคะ จำนวนต้นไม้ในสวน ลุงอ้นนะคะ ต่อไปในสวนลุงอ้นมีต้นไม้ทั้งหมดกี่ชนิดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ชนิดนะคะ ได้แก่ มะม่วง ขนุน ชมพู่ ฝรั่ง ส้มโอ มะละกอนะคะ ต่อไปข้อที่สาม รูปต้นไม้นี่นะคะ แทนจำนวนต้นไม้ ห้า ต้นนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ในสวนลุงอ้นมีต้นอะไรนะคะ มากเป็นอันดับที่สาม และมีกี่ต้นนะคะ อันดับที่สามก็จะเป็น ชมพู่นะคะ มีสี่รูปนะคะ สี่ ห้าก็เป็นยี่สิบนะคะ เพราะนั้นเราก็จะตอบชมพู่ มี ยี่สิบนะคะ ต่อไปในสวนลุงอ้นมีต้นมะม่วงน้อยกว่าต้นส้มโอกี่ต้นนะคะ มะม่วง สาม ส้มโอ ห้า นะคะ ห้า ลบสาม เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสองคูณห้าก็เท่ากับ สิบนะคะ สิบต้นนะคะ ต่อไปในสวนลุงอ้นมีต้นชมพู่มากกว่าต้นอะไรนะคะ อยู่ห้าต้น เรามาดูชมพู่นะคะ ชมพู่มีสี่นะคะ สี่ ห้า ก็จะเป็นยี่สิบนะคะ มากกว่าต้นอะไรอยู่ห้านะคะ ก็จะเป็นมากกว่าต้นมะม่วงนะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็นมะม่วงนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ในสวนลุงอ้นมีต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้นนะคะ เราก็จะมานับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม คูณห้านะคะ ห้า สาม สิบห้า ใส่ห้า ทดหนึ่งนะคะ ห้า สอง เป็นสิบ บวกหนึ่ง เป็นสิบเอ็ดนะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ต้นนะคะ ต่อไปข้อแปดนะคะ ลุงอ้นต้องปลูกต้นขนุนเพิ่มอีกกี่ต้นนะคะ จึงจะมีต้นขนุนเท่ากับต้นส้มโอนะคะ อ่ะ ต้นขนุนนะคะ ต้นขนุน ต้นส้มโอนะคะ ก็ต้องปลูกเพิ่มอีก สาม ห้า สิบห้า นะคะ สิบห้า ต้นนะคะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ ถ้าหนึ่งวันลุงอ้นใส่ปุ๋ยต้นฝรั่งได้ห้าต้น ลุงอ้นใช้เวลาใส่ปุ๋ยต้นฝรั่งทั้งหมดกี่วันนะคะ มาดูต้นฝรั่งนะคะ ก็จะใช้เวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดวันนะคะ เจ็ดวัน ต่อไปลุงอ้นเก็บมะละกอทุกต้นที่อยู่ในสวนได้ต้นละประมาณเก้ากิโลกรัม ขายไปกิโลกรัมละห้าบาท ลุงอ้นจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ เรามาดูมะละกอนะคะ มะละกอมี สิบ ต้นนะคะ ได้ต้นละ เก้า กิโลนะคะ ก็จะเป็น เก้า คูณ สิบ เท่ากับ เก้าสิบ นะคะ แล้วขายไปกิโลกรัมละ ห้า บาทนะคะ ก็จะได้ เก้าสิบ คูณ ห้า นะคะ ห้า ศูนย์ ได้ ศูนย์ ห้า เก้า สี่สิบห้า ก็จะได้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะ แก้วตาบันทึกจำนวนเครื่องดื่มที่ขายได้ช่วงปิดเทอมในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ได้ข้อมูลดังนี้นะคะ กำหนดให้รูปหนึ่งรูปนี้นะคะ แทนจำนวนเครื่องดื่ม ห้า แก้วนะคะ มาดูคำถามกันนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่ารูปหนึ่งรูปนี้นะคะ แทนจำนวนเครื่องดื่ม ห้า แก้วนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ แก้วตาขายเครื่องดื่มในวันอังคาร ได้น้อยกว่าในวันพฤหัสกี่แก้วนะคะ เรามาดูวันอังคารนะคะ วันอังคาร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะเป็น เจ็ด คูณ ห้า เท่ากับ สามสิบห้า นะคะ ต่อไปวันพฤหัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ คูณ ห้า เท่ากับ ห้าสิบ นะคะ ก็จะได้ ห้าสิบ ลบ สามสิบห้า เท่ากับ สิบห้า นะคะ สิบห้า แก้วนะคะ ต่อไปวันเสาร์และวันอาทิตย์แก้วตาขายเครื่องดื่มได้รวมกันกี่แก้วนะคะ วันเสาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สาม คูณ ห้า เท่ากับ สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า บวก สิบห้า ก็เท่ากับ สี่สิบ นะคะ สี่สิบ แก้วนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ถ้าเครื่องดื่มราคาแก้วละ ห้า บาท วันจันทร์แก้วตาขายเครื่องดื่มได้เงินกี่บาทนะคะ เรามาดูวันจันทร์กันนะคะ วันจันทร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ แก้ว ก็จะได้ ยี่สิบ คูณ ห้า เท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อย ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ถ้าเครื่องดื่มราคา แก้วละ ห้า บาท แก้วตาขายเครื่องดื่มในวันศุกร์ได้เงินมากกว่าวันเสาร์กี่บาทนะคะ เรามาดูวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด คูณ ห้า เท่ากับ สามสิบห้า นะคะ วันศุกร์ สามสิบห้า แก้ว วันเสาร์ ยี่สิบห้า แก้วนะคะ แต่ละวันขายได้แก้วละ ห้า บาทนะคะ เราก็จะได้ สามสิบห้า คูณ ห้า นะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทดสองนะคะ ห้า สามสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ต่อไป วันเสาร์นะคะจะเป็น ยี่สิบห้าคูณห้านะคะ ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าทดสองนะคะ ห้า สองเป็นสิบ บวกตัวทดอีกสองก็เป็นสิบสองนะคะ เราก็จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ลบกันเหลือศูนย์ ตรงนี้ก็เป็นห้านะคะ เพราะฉะนั้น ขายเครื่องดื่มในวันศุกร์ได้เงินมากกว่าวันเสาร์ ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ ถ้าวันอาทิตย์แก้วตาขายเครื่องดื่มได้อีก ยี่สิบ แก้ว ในวันอาทิตย์ต้องมีรูปเพิ่มอีกกี่รูปนะคะ ยี่สิบ แก้วก็จะเป็น ยี่สิบ หารห้า เท่ากับ สี่ รูปนะคะ